ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมนาถ พระทศมินทร์ปิ่นสยาม ปรเมนทร มหาวชิราลงกรณ์ก้องพระนาม ถิ่นไทยงามร่มเย็นด้วยพระบารมี ทรงสืบราช สันติวงศ์มงคลสวัสดิ์ เรืองจรัสจักรีวงศ์ดำรงศรี สืบสานรักษาต่อยอดงานชนกภูมิ เพื่อธานีและลูกไทยให้ไพบูลย์ จิตอาสาเป็นอีกหนึ่งที่ทรงเริ่ม สำหรับเติมน้ำใจไทยมิให้สูญ ช่วยสาธารณะช่วยสังคมช่วยเกื้อกูล ราชเพิ่มพูนรัฐมั่นคงทรงอาทร 28 กรกฎามาบรรจบ ก้มกราบนบ องค์นฤบดินทร์ปิ่นอดิศร เชิญไตรรัตน์สยามเทวาถวายพระพร พระมหาวชิราลงกรณ์ของเหล่าไทย ให้สิ่งร้ายจงสูญหายมาลายสิ้น องค์ภูมินทร์ทรงเกษมสุขนิรัติใส เจริญพระชนคงมั่นเป็นหลักชัย พระวชิระเกล้าของเผ่าไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายอิทธิฤทธิ์ศรีชมพู ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดยะลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดยะลา